เคยได้ยินคำว่าดวงย้ายหลังสงกรานต์เป็นต้นไปไหมคะ เพราะว่าดาวราหูและดาวพฤหัสย้ายเขาเรียกว่าครั้งใหญ่ในรอบปี ซึ่งจะส่งผลต่อดวงชะตานะคะของราศีมีน ลัคนาราศีมีนและราศีกุมนั่นเอง ย้ายออกจากราศีมีนแล้วเข้าราศีกุม เรียกได้ว่าราศีมีนดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นหลังวันที่ 5 พฤษภาคมเป็นต้นไป แต่ดาวราศีมีนเนี่ยลัคนาราศีมีนเนี่ยเขาจะยังเจอดาวเสาร์อยู่ อาจจะให้มีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆและให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ อุบัติเหตุ อุบัติภัย ฟังไว้ดีๆนะสำหรับชาวราศีมีน การเงินการงานขยับขยายมีโอกาสเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น รวมไปถึงโอกาสทางการค้าการขายดีขึ้นแน่นอนค่ะ แต่ต้องระวังดาวเสาร์นะคะ ที่เล็งดวงชะตาเราอยู่นะ เพราะว่าเขาเรียกว่าทำแล้วแต่ต้องเหนื่อยนิดนึงเหมือนต้องวิ่งชนวิ่งสู้หน่อยค่ะ ส่วนราศีกุมเรียกได้ว่าพอ 5 พฤษภาคมเนี่ยดาวราหูย้ายเข้านะคะ ต้องระวังเขาเรียกอะไรที่เกี่ยวกับเทาๆ หวยหุ้นพนันนารี และรวมไปถึงอุปสรรคเล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวข้องขัดระหว่างทาง ต้องวิ่งชนหน่อย อารมณ์น่ะจะขึ้นขึ้นลงลงนะคะ จะเหวี่ยงวีนเยอะนิดนึงไปอีก 18 เดือนข้างหน้า พร้อมกับดาวเสาร์นะคะ วันที่ 19 พฤษภาคมเนี่ยจะเข้าในเรือนดวงชะตาพอดี แล้วจะทำให้มีอุปสรรคทางการเงิน เรียกได้ว่าใครมีงานมีเงินให้กอดไว้แน่น อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ เพราะดาวมันจะหลุดลอยไปได้เกี่ยวกับการเงิน ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารเจรจา การเงินการงานการค้าขายต้องวิ่งชนเยอะมากๆนะคะ ในราศีกุมนะลัคนาราศีกุมสู้หน่อยนะคะ สู้หน่อย แต่จะไปค่อยดีประมาณปลายปีนะคะ อาจจะเขาเรียกว่ามีการปรับตัวได้ มีการรู้และต้องจัดสรรอย่างไรไปในทิศทางไหนมันถึงจะดี